ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านสาธุชนทุกท่าน รายการปุจฉาธรรมโดยธรรมสถานสำนักบริหารศิลปวัฒนธรรม จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในวันนี้ก็จะได้ กล่าวถึงข้อสงสัยนะที่มีท่านสาธุชนได้ถามเข้ามา เกี่ยวข้องกับเรื่องพุทธศาสนาสุภาษิตบางข้อนะ ว่าเอเหมือนกับว่า ฟังดูนะเบื้องต้นทีแรกเนี่ยก็เหมือนจะเห็นตามความเป็นจริงอย่างนั้น แต่พอมาพิจารณาแล้วก็เกิดข้อสงสัยว่าเอ๊ะมันจะเป็นไปได้หรือเปล่านะ ในครั้งนี้ก็พูดถึง หัวข้อธรรมข้อที่ว่าที่เป็นพุทธศาสนาสุภาษิตเนี่ยว่า อุฏฐาตาวินทเตธนัง แปลว่าผู้ขยันย่อมหาทรัพย์ได้ ออพอฟังทีแรกแล้วก็ดูหน้าจะเป็นอย่างนั้นนะอุฏฐาตาวินทเตธนัง พุทธศาสนาสุภาษิตข้ออุฏฐาตาวินทเตธนัง แต่พอมาพิจารณาดูก็จะเห็นว่าเอ๊ะทำไมคนบางคนในโลกนี้ นะ ที่เรารู้เราเห็นกันอยู่เนี่ยเขาก็ขยันนะตื่นเช้ามาตั้งแต่ตีสามตีสี่ นะแต่หาทรัพย์ได้ไม่พอแก่การใช้จ่ายสักที นะ อันนี้ก็ต้องบอกว่า อาจจะเป็น เพราะเบื้องข้อแรกนะข้อแรก พุทธศาสนาสุภาษิตที่พระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยพูดง่ายๆคำสอนหรือคำเทศที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอธิบายทรงเทศเอาไว้เนี่ย บางทีเอามาก็มาไม่ครบนะ มาไม่ครบ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าอุฏฐาตาวินทเตธนังเนี่ย ความจริงนี่ ประโยคที่มาเต็มๆหรือพระคาถาสองบาทที่มาเต็มๆนะ ไม่ได้มาเฉพาะแค่บาทเดียวว่าอุฏฐาตาวินทเตธนังแต่มาด้วยพร้อมคำว่าที่ประโยคเต็มๆเต็มๆนะที่มาเนี่ย พระพุทธเจ้าท่านสอนว่าปฏิรูปการี ทุระวา อุฏฐาตาวินทเตธนัง แปลว่าอะไรแปลว่า คนที่ โดยปกติเนี่ย ทำได้เหมาะ ปฏิรูปการีเนี่ยแปลว่าทำได้เหมาะ มีปกติทำได้เหมาะสม คำว่ามีปกติทำได้เหมาะสมก็หมายความว่า จะจะกระทำอะไรเมื่อไร พิจารณาด้วยปัญญาเป็นอย่างดีแล้ว ทำได้พอเหมาะพอดีเหมาะสม ปฏิรูปการีเนี่ย นะ มีปกติภาษาบาลีเวลาแปลมาตรงมีปกติกระทำได้อย่างเหมาะสม คำว่ามีปกติก็หมายความเป็นเรื่องสม่ำเสมอนะ คนที่มีปกติหรือมีความสม่ำเสมอในการที่จะกระทำอะไรก็ตามแล้วก็ทำได้พอเหมาะพอดี ไอ้การจะทำได้พอเหมาะพอดีนี่ เป็นเรื่องยากนะยากถึงยากมาก ทำเกินไปหน่อย ดีทำขาดไป บ้างเล็กๆน้อยๆก็ถือว่าพอใช้ได้แต่การที่จะทำสิ่งอะไรอะไรก็ตามได้อย่างพอเหมาะพอดีนี่ต้องอาศัย ปัญญาเป็นหลักนะ ใช้ความเร็วรถได้พอดี กับระยะทางที่เราเห็นว่าไฟแดงนี้มันควรจะหยุด เกิดอะไรขึ้น ชะลอความเร็วโดยการแตะเบรกได้พอดี นะคนที่นั่งไปก็หัวไม่ทิ่ม รับประทานอาหารได้ปกติก็พอเหมาะพอดีไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไป และเป็นอาหารที่พอเหมาะพอดีกับธาตุ ของคนคนนั้น อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะหมายความว่าคนที่จะทำได้อย่างนี้นี่คือ หมายความว่าเขาต้องคอยพินิจพิจารณาอยู่เสมอ อันนี้ว่าแต่เฉพาะข้อแรกนะปฏิรูปการีจะลงทุนอะไรก็พิจารณาถึงความพอเหมาะพอดี ของความต้องการของตลาด ทิศทางของตลาด นะ โอ้ยการจะทำได้พอเหมาะพอดีนี่ เป็นเรื่องที่ยากมาก หมายความว่าเขาคนนั้นเนี่ยถ้าทำธุรกิจก็ต้องคอยดูคอยพิจารณาว่าตลาดขณะนี้ในธุรกิจที่เขากำลังทำอยู่เนี่ย มันทิศทางมีทิศทางเป็นอย่างไรนะ ขึ้นหรือหรือลงนะ ขึ้นหรือลง ควรจะลงทุนในสัดส่วนเท่าไหร่ ถึงจะพอดี ไม่มากไปไม่น้อยไปหรือถ้าจะมีความคลาดเคลื่อนบ้าง ก็มีสัดส่วนที่น้อยเอามากๆผู้ที่สามารถทำได้อย่างนี้เนี่ยโอ้ เป็นคนที่หาได้ยากนะ ในบริษัทใหญ่ๆเวลาที่จะต้องมีการลงทุนเขาก็ต้องดูว่าสัดส่วนการลงทุนในประเทศ ควรจะมีเท่าไหร่ ในบริษัทนี้ควรจะลงทุนเท่าไหร่มากเท่าไหร่น้อยเท่าไหร่คิดเป็นสัดส่วนเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ การลงทุนในต่างประเทศจะเอาเงินของบริษัทไปลงทุนต้องมีการคิดมีการคำนวณอย่างดีพิจารณาทิศทางองค์ประกอบทั้งหลายทั้งปวงเป็นอย่างดี ใครที่มีความรู้ความสามารถลักษณะนี้คือสามารถจัดการสัดส่วน ได้พอเหมาะพอดีในการลงทุนก็เป็นคนซึ่ง ทุกบริษัทมีความต้องการจะมีเอาไว้ใช้งาน นะ อันนี้เฉพาะแต่ข้อแรกนะปฏิรูปการีทุระวา ทุระวาแปลว่าเอาธุระคือไม่ทอดทิ้งไม่ใช่ว่าทำทำไปหน่อยแล้วหยุดทำทำไปหน่อยแล้วหยุด เอาธุระเอาใจใส่อยู่อย่างสม่ำเสมอนะ อะไรที่มันไม่ใช่ธุระก็ไม่ไปยุ่งอะไรที่เป็นธุระแล้วก็เต็มที่ไม่ปล่อยไม่วาง ไม่ปล่อยไม่วางก็คือไม่ประมาทนะ อุฏฐาตาแล้วก็ขยันสู้ นะ สู้มีความสู้อุฏฐาตาเนี่ยแปลว่าลุกนะตามภาษาบาลีแปลว่าลุก อุทติลุกย่อมลุกขึ้นอุฏฐาตานี่ก็ ลุกขึ้นนะหมายความว่าขยัน ไม่ขี้เกียจนะว่าอย่างนั้นเถอะ วินทเตทนังย่อมหาทรัพย์ได้นี่พอประกอบด้วย เงื่อนไขหรือคุณสมบัติทั้งสามประการนี้คือปฏิรูปการีทุระวาอุฏฐาตา มีสามอย่างนี้แล้วก็ หาทรัพย์ได้พอคือวินทเตนี่ไม่ใช่พอหามาได้ แต่หมายถึงว่าหามาได้แล้วชื่นใจด้วยนะวินทเตเนี่ย หามาได้อย่างคือพูดง่ายๆว่าลงทุนไปแล้วผลลัพธ์นี่น่าชื่นใจ ก็เป็นอันว่าพอจะได้เห็นนะฮะ รายละเอียด อย่างที่ได้กล่าวเมื่อตอนต้นว่าบางทีหัวข้อธรรมบางข้อบางทีเราดึงมาไม่หมดนะ ดึงมาไม่หมดพอดึงมาไม่หมดมันก็มันก็ไม่บริบูรณ์ พอไม่บริบูรณ์แล้วจะให้ประสบความสำเร็จ ตามที่ปรากฏอยู่ในถ้อยคำที่เป็นพุทธศาสนาสุภาษิตเนี่ยคือข้อความมันขาดไปนะ วันนี้คนไปยึดไปถือว่าอ๋อพระพุทธเจ้าสอนอุทธาตาวินทเตวินทเตทนังคือขยันอย่างเดียวนะไม่รอดนะ มันต้องมีปฏิรูปการีทุรวาด้วยถ้าอย่างนี้แล้วก็หาทรัพย์เป็นที่ชื่นใจได้อย่างแน่นอนนะ ก็เป็นนั้นว่า ความสงสัยนะที่มีท่านสาธุชนถามกันมาว่าเอ๊ะทำไม พระพุทธเจ้าสอน แต่เพียงแต่ว่าอุทธาตาเอาขยันเขาว่าอย่างเดียวแล้วก็ หาทรัพย์ได้คือพูดในแง่หนึ่งก็ไม่ผิดหาได้แต่มันพอใช้หรือเปล่าเนี่ยไม่รู้แต่ว่าถ้ามาพร้อม ทั้งสามประการคือปฏิรูปการีนะทุรวาแล้วก็อุทธาตาด้วยเนี่ย มั่นใจได้ว่า รวยแน่นอนนะ ก็ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านสาธุชนทุกท่าน